กลับมาช่วงนี้ค่ะขยับแข้งขยับขากับหนุ่มสายแดนซ์คนนี้เลยหนุ่มชิน
ค่ะ
ชินวุฒนะคะเขามาบุกบันเทิงไทยรัฐของเราแบบนี้แล้วมากับสาวๆโอ้โหเพียบเลยมาพร้อมสาวๆจาก 35 ดาราโชว์
อืม อ้าวทำไม สวยทั้งนั้น
เดอะซีรีส์สวยทั้งนั้นเลยนะพี่แจ๊กกะรีนเนาะ
เออค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่จะนำเสนอในการเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานในคลับเลาจน์ซึ่งหนุ่มชินเนี่ยบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยนะเคยไปเที่ยวเลาจน์มาแค่2ครั้งเท่านั้น
เดี๋ยวนะคะไปเที่ยวหรือว่าไปร้องเพลง
ไปเที่ยวอ่ะ2ครั้ง
ไปเที่ยวแบบจริงจังเลยอ๋อ
ใช่แต่ที่เหลือเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเคยไป
ค่ะ
ซึ่งการทำงานครั้งนี้เนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยนะคะเพราะว่านอกจากจะได้ถ่ายทำในสถานที่จริงๆแล้วตัวนักแสดงที่เป็นสาวๆก็ยังทำงานอยู่ที่นั่นจริงๆด้วยและสาวๆแต่ละคนเนี่ยสวยมากก็เลยอยากจะฝากให้แฟนๆเนี่ยติดตามชมผลงานกันด้วยนะคะรับรองว่ามุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน
อืม อ้าว ค่ะ
ผมพูดเลยนะชีวิตนี้นะผมเคยไปเที่ยวเลาจน์แค่สองครั้ง แต่ที่เหลือไปเล่นคอนเสิร์ตหมดเราพยายามจะเล่า เรื่องอีกมุมมองหนึ่งจากมุมมองจริงของคนจริงแล้วก็ ผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจดูจริงๆเราจะเปลี่ยนมุมมองอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้ เราอย่าไปปิดกั้นเพราะความคิดของตัวเอง
ค่ะ
ดิฉันชอบพี่ชินบอกว่าอย่าไปปิดกั้นจากความคิดของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเปิดใจดูแล้วกันว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
อืม อ๋อ ไม่
จะออกมาในรูปแบบไหน
ตกใจนึกว่าใบตองบอกว่าเปิดใจให้ผู้ชายไปเที่ยวเลา
โอ๊ย
เลาจน์
ไม่รู้ล่ะอันนี้ก็แล้วแต่บ้านแล้วกัน
อา แซวเล่นแซวเล่นค่ะ